ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหา Copilot ไม่ โชว์นะครับผมไม่โชว์ ใน Taskbar นะครับผม สำหรับใครที่เป็นปัญหาแบบนี้ผมในWindows 11 ตัว 23H2 นะครับผม สำหรับใครที่มีปัญหา ตัว Copilot มันไม่ขึ้นมานะครับผม มันจะ คือตัวนี้มันจะอยู่ในส่วนของ Taskbar Setting นะครับผม คือเราจะไปเปิดให้มันเปิดคือเราจะไปเปิดขึ้นมาได้นะผม โดยการไปเปิดตัว Taskbar Item ใช่ไหม เมื่อก่อนเนี่ยผม ติดตั้งตัว 23H2 ใช่ไหม มันไม่ขึ้น ติดไอตัว Copilot มานะครับผม ผมก็เลยไปหาวิธีแก้เอาตัว Copilot มานะครับผม ตอนนี้ผมจะมาสอน เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแก้วิธีการทำให้ Copilot มันกลับมานะครับผม สำหรับใครที่แบบว่าไอ้ Copilot มันไม่ โชว์ขึ้นมานะครับผม โอเค ก็ถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคเรามาสอนกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผม จะมีไฟล์นะครับผมที่จะให้ดาวน์โหลดก็คือเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับผม ผมแป๊บนึงนะครับผม ในเว็บไซต์นะผมนี่ครับผม จะโหลดไอตัวนี้นะผม ViveTool นะครับผมเวอร์ชัน 0.3.3 นะครับผม ลิงก์นี้สามารถดาวน์โหลดใน description นะผม หรือว่า ที่อยู่ในคำอธิบายนะผม ให้ท่านไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม มันจะมีให้เราเลือกARM64 นะผม อันนี้ก็จะเป็น x64 นะครับผม นี่เลยผมก็จะโหลดไอตัวล่างนะครับผม ไอตัวที่2นะครับ เพราะว่าเครื่องผมใช้ x64 นะครับผม เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ให้เราทำการ ไปที่ ให้เราทำการไปที่ไฟล์นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ให้เราไปที่ ที่คลิกขวานะครับผมแล้วก็ทำการใช้ Windows Explorer นะครับ แล้วผมจะทำการ แตกไฟล์นะผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใหม่นะครับผม คลิกขวานะครับผม ไปที่คำว่า extract all นะครับผม ให้เราไปที่กด browse นะครับผม browse นะครับผม ไปที่ this PC แล้วก็ drive C นะครับ ไปที่Windows นะครับ ไปที่ System 32 นะครับ แล้วก็ทำการกด select นะครับผม ทำการ extract ดูนะ แล้วก็ทำการกดติ๊กตรงนี้แล้วก็กด continue ครับ แล้วก็อย่าลืม copy นะครับผม copy นะครับ โอเค copy เสร็จแล้วผมก็ไปที่CMD นะครับ ก็คลิกขวานะครับ กด run admin นะครับ โอเค นี่มันจะมีชื่อขึ้นมาแล้วผมก็เมื่อกี้ผมไปกดคัดลอกไปผมไม่วางแล้วกันนะผม ก็ไม่ต้องวางนะผม เพราะว่าผมไปคัดลอกไอตัว 32 นะผม เป็นไฟล์ location นะครับผม โอเค เดี๋ยวโค้ดตัวนี้ผมจะทิ้งไว้ให้นะผม ให้เราทำการก๊อปมาตรงนี้นะผมก๊อปตัวนี้ไปก่อนนะครับ ให้ถึงID 47ถึง 29 นะผม แล้วก็กด copy นะครับ กดวางดูนะครับ โอเค อันแรกผ่านไปนะครับ แล้วก็ให้เราทำการ copy มาถึงตรงนี้นะครับ ID แล้วก็จุดตรงนี้จุด 2 จุดนะครับ กด copy ไป แล้วก็ไปเอาอันที่ 2 นะครับผมนี่ครับ อันที่ 2 นะครับ copy ครับ โอเค แล้วก็กดวางครับ โอเค แล้วก็กด copy คลุมตรงนี้นะผม ถึงจุดนี้นะ แล้วก็วาง แล้วก็อันที่ 3 นะครับ โอเค คัดลอกครับ ก็กดวางครับ คลิกขวาครับ กด enter ครับ copy ตัวนี้ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ กด copy แล้วก็คลิกขวากดวางครับ enter ครับ แล้วก็ copy ตัวนี้นะครับ กดวางครับ ไปที่อันสุดท้ายครับ โอเค copy ครับ กดวางครับ enter ครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยผมให้เราทำการ restart หนึ่งเครื่องนะครับผม ลอง restart หนึ่งเครื่องนะครับผม ขออนุญาตทำการ restart ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากเรา restart มาเรียบร้อยนะผม โอเค Copilot น่าจะขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราไปเช็คดูนะผมใน Taskbar นะครับผม Taskbar item นะว่ามีตัว Copilot ขึ้นมาไหมครับ โอเค อันนี้ของผมขึ้นมาแล้วนะครับ Copilot นะครับผมก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผม ก็แก้ปัญหาได้แล้วนะผม อันนี้ Copilot ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการแก้ไขปัญหาตัว Copilot ไม่โชว์ขึ้นมาในWindows 11 เวอร์ชัน 23H2 นะครับผม ก็แก้ปัญหาที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย